XLS สีหายากอีกสีนึงเลยครับ สีบรอนซ์เงิน เอ้ย ไม่ค่อยเห็นนะ ไม่ค่อยได้เห็นนะ และกระจังหน้าเนี่ยทำมาให้เข้ากับตัวรถเข้าไปอีก สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับ ช่อง Bas fam car และวันนี้ผมพาทุกคนมาเจอกับเจ้านี่เลยครับ XLS สีหายากอีกสีนึงเลยครับ สีบรอนซ์เงินนั่นเองนะครับ ราคาค่าตัวเขาอยู่ที่ 889,000 บาทเท่านั้นนะครับ บอกเลยว่าราคาโดนใจวัยรุ่นแน่นอนนะครับ และชุดแต่งแบบนี้เดี๋ยวจะมีอะไรและออปชันเขามีอะไรบ้าง มาชมกันเลยครับ ไฟหน้าของเขานะครับ เป็นไฟหน้าตัว C Daytime Running Light แบบนี้ติดทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ ข้างหน้าก็จะนี่เป็น Multi Reflector ด้วยนะ เห็นป่ะ เป็นสีขาวนะครับ ไม่ใช่สีส้มนะ ไฟของ XLS นะบอกเลยว่าโคตรเท่นะครับ และกระจังหน้าเนี่ยทำมาให้เข้ากับตัวรถเข้าไปอีก เป็นโลโก้ FORD มีไฟ 3 จุดทำสีบรอนซ์เงิน เอ้ย ไม่ค่อยเห็นนะ ไม่ค่อยได้เห็นนะ เออจริง เนี่ยตบยุงเงี้ยนะตบถ่ายดึกๆเนี่ยชอบเป็นอย่างเงี้ย <laughs> บอกเลยว่า FORD ที่ทำสีแบบนี้แล้วก็ตัดมาอย่างเงี้ย คือหายากนะที่ลูกค้าจะทำแบบนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าเฮ้ยมันเข้ากันเข้ากันจริงนะครับ ด้านล่างก็มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ หักซ้ายขวาดับ หักขวาซ้ายดับนะครับ นั่นเองเพิ่มความเข้มแสงให้อีกฝั่งหนึ่งไม่ต้องสงสัยไฟไม่ได้หลอดขาดนะครับ แล้วก็มาดูด้านข้างครับนี่ครับ เป็นยาง Bridgestone นะครับนี่เป็นขอบ 17 นั่นเองนะครับ ซีรีส์ยางของเขานะครับ บอกเลยว่าผลิตมาเพื่อ XLS โดยเฉพาะนะครับ 255 R 255 70 R17 นั่นเองนะครับ ผมจะ R70 ซะละไม่เป็นไรนะคันนี้นะครับเป็น single turbo นะครับ 170 แรงม้า 405 แรงบิดนิวตันเมตรนะครับ หูกระจกก็เป็นสีเดียวกับตัวรถ มีสัญลักษณ์โลโก้ที่ผมบอกตรงนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นเจาะช่องระบายลมจริงๆนะ ไม่ใช่ช่องระบายลมหลอกนะครับ ติดคิ้วกันสาดและราวหลังคามีมาให้นะ เห็นไหมอันนี้ใช้งานไม่ได้นะ ติดเท่ๆนะครับ อย่าไปยึดของ อย่าไปยึด rack นะครับ เดี๋ยวหล่น นี่มีเบ้ารองมือจับนี้ให้ด้วยนะครับ กันรอยเล็บนะ มีคำว่า Ranger นะครับ เปิดประตูมาปึ้ง อันนี้ลืมไปบอกว่าเป็นรีโมทกดปลดล็อกนะครับ นี่หน้าจอก็เป็นเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายเหมือนพี่ใหญ่ Wildtrak เลยนะ กับ Stormtrak เนี่ยเหมือนกันเลย หน้าจอคนขับก็เป็นดิจิตอลพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า e-Pass นะครับ ช่วยผ่อนแรง ให้กับผู้ขับขี่นะครับ บอกเลยว่าสะดวกสบายจริงๆในการขับขี่นะครับ และคอนโซลด้านหน้าของเขานะครับ ก็ยังเป็นสีเทาแลมโบด้วยช่องรูลมไม่ได้แพ้พี่ใหญ่ Raptor เลย เป็นรูลมรังผึ้งเหมือนกันด้วย ผ้าเบาะก็เป็นแบบพรีเมียมนะครับ แล้วก็มีโหมดการขับขี่มาให้ด้วย 4 โหมด โหมดประหยัด โหมด ธรรมดา โหมดลากจูง โหมดถนนลื่นนะครับ แล้วเป็นเกียร์ทำออโต้6 speed นะครับ สุดยอดจริงๆ ตัวที่ให้มาตัวนี้นะฮะ มีช่องเสียบ USB-C USB-A มีมาให้ครบพร้อมเลย บอกเลย โอ้ยบัตรกินนะครับ ดูด้านหลังขึ้นอย่างนี้ผมนั่งให้ดูนะครับ Legroom นี่และ Headroom เนี่ย ถือว่าใช้ได้นะ ผมสูง 178 นะครับ นั่งปึ้งอย่างนี้เลยนั่งสบายมาก ข้างหลังก็ยังมีนี่ power outlet มาให้ด้วยนะครับ เสียบปุ๊บ แล้วก็เสียบชาร์จแบตต่อได้เลย บอกเลยว่าเดินทางไกลเนี่ยไม่ใช่เล่น ๆ เลยนะคันนี้โอเคเลยอะขึ้นลงก็ง่ายนะครับ มีที่จับให้ไม่เหมือนรุ่นอื่นเนาะ อันนี้ก็มีฝาเติมมันมาให้อย่างนี้ กดทัชเข้าไปทีนึงก็เปิดได้เลยนะครับ เรามาดูไฮไลท์อย่างหนึ่งของคันนี้นะครับ มีชุดแต่งอะไรอีกนี่เลย ไฟท้ายของ XLS เปลี่ยนเป็นไฟท้ายของ Stormtrak และ Wildtrak 4x4 เป็นอย่างนี้เลยนะครับ เป็น Full LED เต็มระบบ บอกเลยว่าสวยจับใจแน่นอนขับไปที่ไหนเนี่ย เฮ้ย XLS เหรอ ใส่ไฟท้ายอย่างเงี้ยเหรอ เออ โคตรเท่เลยว่ะ ผมบอกเลยนะครับ คันนี้ก็มีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะ เวลาใส่เกียร์ R นะครับ แล้วก็ปั๊มโลโก้ตัวใหญ่คำว่า Ranger แบบนี้นะฮะสัญลักษณ์ XLS นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องผมนะครับ Bas fam car นะครับ อย่าลืมสนใจฟอร์ดทุกรุ่น รุ่นไหนอยากได้โปรโมชั่นแบบไหนสามารถทักมาสอบถาม ทักมาคุยกันได้นะครับ ว่าอยากได้โปรโมชั่นแบบไหนคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ